สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถไว้ใช้งานในราคาไม่แรงและไม่แพง แต่ก็อยากได้ทรงใหม่ปีใหม่ ก็ต้องมารุ่นนี้แล้วนะครับ ลองมาชมดูตัวนี้บ้างนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับแท็กซี่ปลดป้ายปี 2011 ครับผม 1.6 เป็นเกียร์ธรรมดาน้ำมันล้วนนะครับทำสี 2K ระบบสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ช่วงล่างเช็คแล้ว เครื่องเดินเรียบปกติทดลองขับได้เลยนะครับ ย้ายฝั่งบ้างนะครับ ไปนู่นเลยครับลำลูกกานะครับ 98,000 บาทนะครับ สภาพพร้อมใช้เอาไปใช้กันได้เลยนะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานได้ทรงได้ปี ได้รุ่นที่ดูแลง่ายไม่แพง ลองชมดูได้นะครับ ไปทดลองขับตัดสินใจท่านจะ รู้เลยว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าสมบูรณ์หรือไม่นะครับ ถ้าเราได้ขับเราก็จะเข้าใจได้ในระดับหนึ่งเลยครับ ลองชมลองพิสูจน์ดูได้ครับคันนี้สภาพสวยงามครับ มาดูภายในกันนะครับ ก็ปรับสภาพปรับโฉมไว้ให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นตัว J นะครับ ก็ลองชมดูได้เลยนะครับ เกียร์ธรรมดานี่ครับ ติดฟิล์มมาให้ใหม่สมบูรณ์ ภายในก็ทำให้ใหม่แล้วนะครับ โอ้ ราคาแบบนี้ซื้อทำเองไม่ได้แน่นอนนะครับ ถ้าเราซื้อแท็กซี่ปลดป้ายแบบนี้ คันหนึ่งต้องมี 4-5 หมื่นขึ้นไปแล้วครับ นี่ขายทำสภาพทำสีดูแลไว้ให้สมบูรณ์ขนาดนี้จัดไปในราคา 98,000 บาทนะครับ ลองชมดูได้ ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจาไปทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ ถ้าไปทดลองแล้วมันใช้งานได้ ก็สมควรที่จะขับกลับบ้านครับ แล้วก็เก็บทำตามอาการอยู่แล้วครับ ถ้าเราเช็คสภาพเบื้องต้นแล้วมันสมบูรณ์ ค่อยไปดูอาการทีหลังครับ เอาไปใช้งานทรงสวยครับ ไม่ตกยุค สภาพสมบูรณ์แบบนี้ขับไปเลยครับ สีสวยๆ ลองชมดูได้หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนครับ เขาคัดรถมาให้นะครับ ต้องไปตรวจสอบอีกทีนึงนะครับ เขาก็แจ้งมาแบบนี้เราคนซื้อเราก็ไปตรวจสอบแล้วเราก็ต่อรองครับ เป็นเรื่องปกติ เขาตั้งเราต่อครับ นี่เลยครับ สภาพแบบนี้ลำลูกกานะครับ ฝั่งนี้ย้ายไปนู่นบ้างนะครับ ลองชมดูได้ สวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่า คุ้มสุดๆแล้วครับ ได้ทรงได้ปีได้สภาพ โอ้ทำเองต้องมี150,000นะครับ ถ้าซื้อมาทำแบบเนี้ย ถ้าเราไม่มีเครื่องมือแล้ว โอ้โห กว่าจะวนทำครบทำจบ เสร็จพอดีครับ ไม่ต้องทำซื้อเลยครับแบบนี้แหละครับ ลองชมดูนะครับ ขายสดนะครับ ไม่ผ่อน สวยๆเลย